ไม่คิดว่าจะเกิดกับตัวเองโดนจนได้โช้คหายครับทุกคนจอดรถทิ้งไว้หน้าบ้านแค่คืนเดียวโดนมือดีงัดไปซะแล้ว
จอด ของแต่งแพงต้องระวังให้ดีดูไว้เป็นกรณีตัวอย่างนะครับ
เกิดจากความประมาทเลินเล่อของผมเองแท้ๆเรื่องเกิดจากเมื่อคืนดื่มหนักกลับบ้านดึกเลยจอดรถอยู่นอกรั้วตื่นเช้ามาดูแทบร้องน้องไม่มีโช้คแล้วก็ยังดีนะที่มันไม่เอาไปทั้งคันถอดไปแค่โช้คอย่างเดียวโถสภาพลูกรักเห็นแล้วอนาจใจเพิ่งทำเสร็จมาได้ไม่ถึงสองวันปาดชุดสีมาอย่างสวยข้อเสียของเวฟรุ่นเก่าคือมันถอดโช้คง่ายครับถ้าเป็นรุ่นใหม่นะมันต้องถอดถังน้ำมันตอนนี้เครียดหนักไม่รู้ว่ามีอะไรหายอีกหรือเปล่าต้องลองเช็คดูให้ละเอียดอีกรอบโล่งใจไปทีที่โช้คหน้ายังอยู่โช้คสเลดหกถ้าเป็นโช้คหน้าตัวนี้หายนะผมร้องไห้ฟูมฟายหลายเดือนแต่ก็แปลกใจว่าทำไมมันไม่ขโมยตัวนี้วะอ๋อสงสัยมันแกะยากครับน็อตทุกอย่างก็อยู่ครบปั๊มเบรก
แท้ แต่ก็
Brembo ก็ยังอยู่ดีสายวาล์วปลดก็อยู่ครบโอ้โหโล่งใจชิ้นต่อไปนี่หายกันบ่อยแต่ไม่อยากจะเชื่อครับยังอยู่ไม่หมุนไปเว้ยฝากระปุกน้ำมันเบรกกับตุ้มปลายแฮนด์ของเดโทน่าโช้คยังเข้าข้างประกับคันเร่งโคเคนก็ยังอยู่แต่ก็ยังไม่วางใจครับเป็นไปได้เหรอมันจะเอาไปแค่โช้คตัวเดียวกระจกกลมๆนาโปลีก็ยังอยู่ดีรีบไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ต่อว่ามีอะไรเสียหายไหมจากที่สังเกตดูด้วยตาเปล่าทุกอย่างยังคงปกติเครื่องสี่วาล์วโอเคน็อตไม่ขยับเอาจริงๆแค่โช้คหน้ายังอยู่ผมก็ดีใจแล้วครับน่าจะแพงสุดในรถคันนี้จากที่เช็คดูก็ไม่น่าจะมีอะไรหายอีกส่วนเบรกซ้ายก็ยังอยู่แต่เดี๋ยวนะลืมตรงนี้ไปได้ไงครับเนี่ยส่วนสำคัญกันสะบัดโช้คยังเข้าข้างครับมันไม่ถอดไปเกือบไปแล้วการสะบัดโอเลี้ยงขนาดจอดอยู่ในหมู่บ้านที่มีรปภปลอดภัยแน่นหนาโช้คหลังก็ยังหายได้แต่ที่น่าหงุดหงิดกับตัวเองก็คือผมลืมถอดกุญแจด้วยเมื่อคืนเสียบไว้พร้อมสตาร์ทดีนะไม่หายทั้งคันพวงกุญแจแท้ตรงรุ่นเวสป้าเดี๋ยวเดี๋ยวนะอันนี้มันเวฟไม่ใช่เหรอวะกระจกตัวนี้ผมอย่างชอบสามารถปรับซูมเข้าซูมออกได้เหมือนจอมือถือดูสิครับใช้งานได้อย่างดีลองไปดูในใต้เบาะก่อนว่าโดนดูดน้ำมันไปด้วยหรือเปล่าจากที่ดูก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับแรงดันน้ำประปามาตรวัดก็ปกติเหลือจะเชื่อครับทุกคนที่น่าแปลกใจคือมันทิ้งน็อตไว้ให้เราด้วยเพื่ออะไรเนี่ยคือเป้าหมายเขาน่าจะต้องการแค่โช้คตัวเดียวเก็บน็อตใส่ตะกร้าไว้ให้อย่างเรียบร้อยผมก็งงว่ามันแปลกๆแล้วนึกขึ้นมาได้บ้านเรามีกล้องวงจรปิดนี่หว่าต้องลองไปเช็คดูสักหน่อยแกไม่รอดแน่ไอ้โจรใจทรามกล้องวงจรปิดตัวแรกน้องหมาไซบีเรียนขโมยเข้ามามีแขนขาขาดแน่บอกเลยไอ้หนูบอกซิเมื่อคืนเห็นขโมยเข้ามาไหมดูทำหน้าทำตาไอ้หนูไอเห็นขโมยเข้ามาไหมขโมยอ่ะที่มันเอาโช้คเป็นกระบอกบอกไปอย่างเงี้ยเอาไปไหมน้องมากระซิบที่ข้างหูบอกไม่รู้ครับหนูหลับอยู่โอเคเลยผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรจากเจ้าตัวนี้อยู่แล้วดูกล้องวงจรปิดจริงๆดีกว่าแทบไม่อยากจะเชื่อสายตามีคนเข้ามาจริงๆด้วยช่วงเวลา สี่ห้าโมงเย็นมีคนมาด้อมๆมองๆที่โช้คแต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะหน้าตามันคุ้นๆเสื้อมันก็คุ้นๆนั่นมันเรานี่หว่าสรุปว่าเป็นผมถอดออกไปเองโถขอโทษครับคุณผู้ชมทุกท่านคือเขาคงอยากจะได้โช้คใหม่เลยบอกกันแต่แรกก็จบโถเอ้ยตกใจหมดนึกว่าโช้คหายขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ